โอ้ไหนมีอะไรอีกอะในกระเป๋าอะ ในกระเป๋าหนูมีอะไรอีกคะ มีอะไรอีกนะ ไหนโชว์โชว์โชว์กิ๊ฟนี้ในกระเป๋าหนูมีกิ๊ฟเยอะเลยเหรอ โอ้ยอันนี้ไว้ทำอะไร
ใส่ข้อมือค่ะ
ใส่ข้อมือได้ด้วยเหรอแล้วมัน ใส่นอกจากใส่ข้อมือแล้วมันทำอะไรอีกทำอะไรได้อีก
เออ
ฮะ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเหรอคะ
อืม
มีอะไรอีกคะลูก
มันอืม
โอ้ยทำไมของเล่นหนูเอ้ยยางมัดผมหนูเยอะจังเลยอะคะลูก
เนี่ย
หรอไหนพ่อดูสิโอ้ยนี่เป็นรูปอะไรอะ
พี่วัวให้มาค่ะ
พี่บัวเหรอพี่บัวให้หนูมาเหรอคะไหนพี่บัวให้ให้ไหนให้ไหนพี่เอิงมามั่ง
พี่วัว สองอันก็พอ
มีมีสองอันใช่ไหมเป็นเป็นเป็นรูปอะไรคะ
อืม
เป็นรูปอะไรคะลูก
มีกิ๊ฟมีกิ๊ฟที่หนูจะซื้อมา
อืม โอ้อันนี้หนูก็ซื้อมาอีกแล้วเหรอโอ้โหหัวหนูมีแค่นี้ทำไมหนู <laughs> ที่กิ๊ฟหนูเยอะจังเลยอะลูก ใครซื้อให้มั่งสรุป
หนูหนูจะใส่ได้ไหมเนี่ยกิ๊ฟหนูเยอะขนาดนี้
ใช่สิกิ๊ฟหนูเยอะมากเลยหัวหนูมีนิดเดียวเองแล้ววันนี้หนูใส่เป็นแบบไหนอะ
หนึ่ง
เป็นแบบธรรมดาใช่ไหมคะ มันก็จะมี
หนึ่ง
อ่าไหนหนูลองเอามามาใส่มือพ่อซิไหนลองนับดูซิว่ามีเยอะขนาดไหน
หนึ่งสอง
อ่า โอ้โหเพียบเลยอ่ามาเอาเรามาวางไว้บนมือพ่อซิมันเยอะขนาดนี้อ่ะ โอ้โห ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย
ยังไม่หมดอีก
โอ้ยเยอะจังเลยอะ หัวมีอยู่นิดเดียวเอง ส่วนมากคนข้อคนคนอื่นเขาให้มาใช่ไหมคะลูกเราไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่เนาะ ให้ซื้อบ้างคนอื่นให้มาบ้างใช่ไหมคะ
อืม
โอ้ยเยอะเกินไปแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
เนี่ยดูสิ โอ้
อ้าว
มือพ่อถือเป็นครบแล้วเยอะเกินแล้ว อืม โอ้โห เยอะมาก โอ้โห
พ่อโอ๊ย
โอ้ยมันเยอะเกินไปแล้วลูกพ่อพ่อพ่อว่าพ่อต้องเอาเอาไปใส่ในกระเป๋าหนูละใส่คืนแล้วลูกมันเยอะเกินไปละ โอเคไหม
โอเค
โอ้อันนี้ก็คือกิ๊ฟของหนูใช่ไหมคะเนี่ยทั้งหมด
มาเลย
ใช่ไหมโอ้
อ่ะ
เพียบไปหมดเลยอ่ะโอเคเห็นพ่อเห็นละเดี๋ยวพ่อเอาใส่ไว้ในกระเป๋านะคะ
เอ็ม
พ่อเก็บไว้ในกระเป๋านะลูกนะ
บอก
โอเคไหมคะโอเค
ว้าวเยอะมาก
ว้าวเยอะมากเลย
หนูจะจิบจิบพอไหมเนี่ย
ไม่พอหรอกหัวหนูมีนิดเดียวเอง
พ่อขุดขุด
อืมหัวมีเดียวเอง
พ่อแม่เลย
แม่ไม่มาเลยค่ะรอแม่แป๊บนึงนะแม่กำลังออกมาแล้วโอเคไหมคะ
แม่บอกว่าอ๋อ ที่หนูมีขยะเลยเนี่ย จะติดพอไหมเนี่ย
เหรอหัว